สนับสนุนโดย เอส ซี จี
หลังจากผ่านหลักสูตร Puppy Program มาจนอายุครบ หนึ่ง ปีนะคะ สุนัขตัวที่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ก็จะได้รับการแบ่งประเภทหน้าที่นะคะ ซึ่งแบ่งได้เป็นเบื้องต้นจากสายพันธุ์ ถ้ายังจำกันได้นะคะ พันธุ์โดเบอร์แมนและรอตไวเลอร์ จะใช้ในประเภทรักษาความปลอดภัยเท่านั้น เจ้าลาบราดอร์นั้นจะเป็นนักดม ก็จะเข้าสู่บทเรียนสุนัขทางยุทธวิธีและสุนัขหน้าที่พิเศษ ส่วนพันธุ์อเนกประสงค์อย่างเยอรมันเชฟเพิร์ดนะคะ ก็จะถูกแบ่งไปใช้ในทุกหน้าที่ แต่จะแยกตามพฤติกรรมที่แสดงออกตั้งแต่ช่วง Puppy Program แต่ก็จะมีตัวที่ไม่ผ่านการทดสอบใดๆเลยนั้นนะคะ ทางแผนกผสมพันธุ์ก็จำเป็นต้องจำหน่าย หรือว่าคัดออกจากทะเบียนสุนัขทหารในรุ่นนั้นๆ สำหรับตัวที่ผ่านนะคะ ก็จะได้จับคู่กับผู้บังคับสุนัขที่โรงเรียนสุนัขทหารนี้ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการฝึกตามหน้าที่ของเขา
ค่ะ
ทั้งเจ็ดหน้าที่สุนัขยามยามสายตรวจสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดสุนัขลาดตระเวนสุนัขสะกดรอยสุนัข
ค่ะ
ตรวจค้นยาเสพติดให้โทษและสุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิดที่ที่เราจะต้อง
ค่ะ
ดำเนินการตามขั้นตอนการฝึกแต่ละหน้าที่ไปจะสังเกตเห็นว่านักเรียนนี่ หลายเหล่าทัพหลายหลายหลายหน่วยนะครับของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
และก็หน่วยงานเอกชนที่เขามีความประสงค์ที่จะนำสุนัขไปใช้งานนะครับจะเห็นว่ามีความหลากหลายนะครับในการแต่งกายนะครับในตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่ามาจากทั่ว
ทั่วประเทศครับผม
ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับผม
มีทั้งหมดกี่คนคะตอนนี้
อ่าตอนนี้มีเจ็ดสิบคนครับ
เจ็ดสิบคนค่ะ
ครับผม
พี่คะ พี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากกองร้อยปฏิบัติการพิเศษครับ
จังหวัดอะไรคะ
ดอนเมืองครับผม
มาจากกรุงเทพมหานคร
กองทัพเรือกรมสมบูรณ์ทหารเรือครับชลบุรีครับอำเภอสัตหีบ
ชลบุรี ค่ะ อันนี้ได้ฝึกบังคับสุนัขในส่วนไหนคะ
ส่วนของสุนัขตรวจค้นยาเสพติดครับ
กองพันทหารสารวัตรที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ
อยู่กรุงเทพค่ะอนุสาวรีย์ชัยค่ะ
อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกับสุนัขคู่ใจจะเริ่มขึ้นพร้อมกับหลักสูตร สิบหก สัปดาห์ หรือว่าราวๆ สี่ เดือนนะคะ ที่จะทำการฝึกทั้งตัวผู้บังคับสุนัขและก็สุนัข โดย สอง สัปดาห์แรกนั้นจะเป็นการสร้างความคุ้นเคย และฝึกเชื่อฟังคำสั่งพื้นฐาน โดยจะมีการเรียนการสอนภาคทฤษฎีในห้องเรียนควบคู่ไป สัปดาห์ที่ สาม ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการฝึกแยกตามประเภทหน้าที่ส่วนสัปดาห์ที่ สิบสาม ถึง สิบหก จะเป็นการฝึกภาคสนามนอกสถานที่ ซึ่งกิจวัตรประจำวันของนักเรียนผู้บังคับสุนัข และเจ้าตูบคู่หูนี้นะคะ ก็จะต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่เช้ามืดเลยล่ะค่ะ
ปกตินะคะบรรยากาศตอนเช้าๆในค่ายทหารเนี่ยก็จะมีบรรดาพี่ๆทหารค่ะออกมาทำกิจวัตรประจำวันนะคะหรือว่ามาออกกำลังกายกันแต่ที่ค่ายทหารแห่งนี้นะคะนอกจากที่จะเห็นทหารแล้วก็ยังมีสุนัขทหารค่ะอยู่เคียงข้างด้วยนะคะพวกนี้ค่ะเขาก็จะมาออกกำลังกายกับพี่ๆทหารกันตอนเช้าๆแบบนี้ด้วยค่ะนี่แตกต่างมาก แล้วเขาจะได้ฝึกเรื่องของอะไรบ้างคะเริ่มแรกเลย
คำสั่งพื้นฐานก็ชิดนั่งหมอบและคอย
ค่ะ
คำสั่งพื้นฐานประกอบด้วยคำสั่งชิดที่เป็นการเรียกให้สุนัขสนใจ คำสั่งนั่งใช้เพื่อให้สุนัขเตรียมพร้อมหรือแจ้งเตือนสิ่งผิดปกติ คำสั่งคอยใช้ในกรณีที่ต้องการให้สุนัขคอยอยู่กับที่ และคำสั่งหมอบใช้เพื่อให้สุนัขหมอบหลบอันตรายจากกระสุนปืนหรือระเบิด ซึ่งผู้บังคับสุนัขจะใช้สี่ท่านี้สื่อสารกับสุนัขของตนไปตลอดค่ะ
แล้วหลังจากนี้พอฝึกขั้นพื้นฐานในเรื่องของการเชื่อฟังคำสั่งเสร็จแล้วล่ะคะครู
ก็จะเป็นการฝึกแยกหน้าที่
แยกหน้าที่
หน้าที่สุนัขทหารของเราก็จะมีสุนัข รักษาความปลอดภัยสุนัขยามยามที่ตรวจ
ค่ะ ค่ะ
สุนัขยุทธวิธีสุนัขทุ่นระเบิดสุนัขลาดตระเวนสุนัขสะกดรอย
ค่ะ
สุนัขหน้าที่พิเศษกับสุนัขตรวจค้นยาเสพติดให้โทษสุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด
ค่ะ
เจ็ดหน้าที่
ซึ่งการใช้งานสุนัขทหารที่แบ่งเป็นสามประเภทก็คือ สุนัขทางยุทธวิธี ประกอบด้วย สุนัขลาดตระเวน สะกดรอย และตรวจค้นทุ่นระเบิดและอุโมงค์ สุนัขหน้าที่พิเศษประกอบด้วย สุนัขตรวจค้นยาเสพติดให้โทษ และตรวจค้นวัตถุระเบิด ในส่วนนี้นะคะจะใช้คุณสมบัติการดม คล้ายคลึงกับสุนัขตำรวจที่เราเห็นกันมาก่อนหน้านี้นะคะส่วนประเภทสุดท้ายก็คือ สุนัขรักษาความปลอดภัยค่ะ ที่จะใช้ความดุดันของสุนัขสายกัด ที่แนนจะขอไปติดตามกันที่สนามฝึกแห่งนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะแนนมาอยู่ในกลุ่มของสุนัขยามและสุนัขยามสายตรวจค่ะบรรยากาศในกลุ่มของสุนัขกลุ่มนี้นะคะเราจะเห็นมีสุนัขนะคะต้อนรับเราอยู่ค่ะซึ่งแต่ละตัวนี่มีลักษณะที่ดุมากเลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะกัดกันอยู่ตลอดเวลาค่ะดุมาก สุนัขในสายยามและยามสายตรวจเนี่ยคือจะดูแลเรื่องความปลอดภัย
ปลอดภัยครับอ่า
ลักษณะของการดูแลความปลอดภัย สิ่งที่จะต้องสร้างให้เขาคืออะไร
ความ ความดุครับ
ความดุ
ครับความดุเนี่ยมันมีวิธีการฝึกหลายอย่าง
ค่ะ
อ่าการยั่วยุเป็นแถววงกลมที่เราเห็นนี่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นแถววงหน้ากระดาน
ค่ะ
แถวตอนการยั่วยุเป็นลายชุดวิ่งไล่ติดตามวิ่งไล่วิ่งแยกเงี้ยเป็นการ
อ๋อ
สร้างพลังขับให้กับสุนัข
ค่ะ
อ่าสร้างความกล้าให้กับสุนัข
คือตรงนี้จะเป็น
เศษกระสอบครับ
เป็น วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการฝึก อันนี้เป็นเศษกระสอบ
เป็นสอบเศษกระสอบเป็นขั้นเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะทำไมต้องใช้กระสอบคะ
กระสอบนี่มันจะมีความมั่นคงนะฮะแล้วก็สุนัขกัดแล้วไม่เป็นอันตรายสำหรับการกัดของฟันของเขาอันตราย
ค่ะ คือกระสอบเนี่ยคือมันจะนิ่มแล้วก็มีช่วงของรู
ครับรูที่กัดแล้วมันก็จะล็อกได้
ดังนั้นถ้ากัดแล้ว อ๋อ ก็อาจจะไม่ทำลายฟันเขา
ซึ่งในอนาคตเนี่ยเศษกระสอบตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นรูปลักษณะในการกระสอบป้องกันการกัดบางครั้งบางทีก็อันตรายเกิดขึ้นได้สุนัขไม่กัดสิ่งของแต่กัดคนก็มี
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อันตรายนะครับครูฝึกที่จะทำหน้าที่ยั่วยุต้องได้รับการฝึกมา
อืม ค่ะ หนูขอไปดูครูฝึกที่ทำการยั่วยุ
ได้ครับเชิญเลยครับ
เจ้าสุนัขหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
การยั่วยุนั้นเป็นการฝึกให้สุนัขสนใจต่อสิ่งเร้าและแจ้งเตือนผู้บังคับสุนัขด้วยการดึงสายจูงหรือเห่ากรรโชกแบ่งเป็นการยั่วยุกลุ่มนะคะโดยจะให้ผู้บังคับสุนัขนั้นยืนล้อมวงกลมเว้นระยะห่างจากกันราว สิบห้า ฟุตโดยจะมีครูฝึกนั้นใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะกวัดแกว่งเพื่อยั่วให้สุนัขนั้นโกรธต่อมานะคะจะเป็นการยั่วยุเดี่ยวซึ่งจะให้ผู้บังคับสุนัขตั้งแถวหน้ากระดานสองแถวหันหน้าเข้าหากันเว้นพื้นที่ตรงกลางระหว่างสองแถวไว้เพื่อให้ครูฝึกนั้นยั่วยุสุนัขทีละตัวและเมื่อยั่วยุแล้วนะคะก็จะปล่อยให้สุนัขวิ่งไล่เป็นการสร้างแรงขับให้สุนัขเพราะว่าจะมีเพื่อนๆสุนัขนะคะคอยเห่าสร้างแรงกระตุ้นเมื่อครูฝึกยั่วยุแล้วก็จะต้องปล่อยให้สุนัขนั้นได้กัดอุปกรณ์ที่โบกไปโบกมาสุนัขจะรู้สึกว่าฮึกเหิมว่าตนเป็นผู้ชนะนะคะ
แน่นอนว่าถ้าฝึก ผ่านนี่รับรองว่าเจอคนแปลกหน้านี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทั้งเห่าทั้งกัด <chuckles> เข้ามาตายแน่
ซึ่งการยั่วยุจนสุนัขโมโหแล้วก็ทำการกัดอุปกรณ์นะคะถือเป็นการฝึกระดับที่สองของมาตรการรักษาความปลอดภัยคือเมื่อแจ้งเตือนผู้บังคับสุนัขแล้วนะคะก็จะต้องเข้าจู่โจมแต่เมื่อเรียนรู้ที่จะจู่โจมแล้วก็จะต้องเรียนรู้ขั้นที่สามคือการควบคุมศัตรูค่ะแต่สุนัขในรุ่นนี้นะคะยังฝึกไปไม่ถึงระดับนั้นค่ะจึงต้องให้สุนัขรุ่นพี่ที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะคะได้โชว์ฝีมือให้รุ่นน้องๆได้ดูกันค่ะ
แล้วอย่างเจ้าแท็กเนี่ยค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นครูสุนัขเนี่ยของของกลุ่มนี้
ครับ
กลุ่มน้องๆกลุ่มนี้เขาจะสามารถฝึกในเรื่องของอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นขั้นในระดับสูงบ้างอะคะครู
ครับ เป็นขั้นในระดับสูงก็สั่งกัดและสั่งปล่อยได้
บ้าง สั่ง
ควบคุมคนได้อะไรต่างๆตามหน้าที่ของเขาอ่ะ
สั่งกัด
การกัดเพื่อควบคุมศัตรูนะคะ ผู้บังคับสุนัขจะปลดสายจูง และก็สั่งให้สุนัขเข้าจู่โจมฝ่ายตรงข้าม สุนัขจะวิ่งเข้าไปกัด แล้วก็จะกัดอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ยอมปล่อย จนกว่าผู้บังคับสุนัขนะคะ จะแน่ใจว่าศัตรูนั้นถูกควบคุมจนอยู่หมัดค่ะ จึงจะสั่งให้สุนัขนั้นปล่อยคมเขี้ยวจากศัตรู ซึ่งรุ่นน้องสายกัดนะคะ ก็จะต้องทำให้ได้แบบรุ่นพี่อย่างเจ้าแท็กตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ในการกัดนะไอ้ครูจะทำให้ดู
ค่ะ
นะเวลากัดนะครับเราต้องเบี่ยงตัวให้ให้สมดุลกับแรงแรงขบกัดของสุนัขแรงพุ่งของสุนัขนะครับ
ค่ะ
นะครับเราจะเบี่ยงตัวออกมานะครับ
อืม
การยั่วยุอันนี้คือการยั่วยุ
อืม อืม
ทำหน้าที่เป็นผู้ยั่วยุนะครับ
ค่ะ
สั่งกัดได้นะคะ แล้วยังสั่งให้ปล่อยได้อีกด้วย ครูอัมพลนะคะ ก็ลองให้แนนทำหน้าที่ยั่วโมโหเจ้าแท็กดูบ้างค่ะ
อ่ะ
โอเคครับเดินพร้อม
เฮ้ย นี่เป็น
อ่าดึงไว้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 
ไม่ทันตั้งตัว
ถ้ารอบแรกยังเร็วไปนะคะ แนนมีภาพแบบ slow motion ให้ดูกันแบบชัดๆค่ะ
มันกัดมันกัดปล่อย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 เฮ้ยเฮ้ย คือเมื่อกี้คือความรู้สึกอ่ะคือโห คือฟันเขาอะค่ะตรงพวกขากรรไกรเลยพวกเนี้ยคือเขางับแบบงับงับงับอย่างเงี้ยงับแล้วมันเข้าตรงส่วนเนี้ย เรารู้สึกเลยว่าตรงตรงตรงแขนนะคะคือเราได้รับ ได้รับสัมผัสที่แบบเขากัดลงมา โหแรงเขาเยอะมาก
ได้เห็นความน่าเกรงขามของสุนัขสายกัดนี้แล้วนะคะ นั่นบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นศัตรูผู้ร้ายที่ไหนนี่ก็ต้องสะพรึงกลัวแน่ๆค่ะ ช่วงหน้านะคะห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าแนนจะพาไปรู้จักกับอนาคตสุนัขทหารที่จะทำหน้าที่ในสมรภูมิค่ะ